สวัสดีค่ะ ตัวแม่สตูลวันนี้นะคะ พาไปชมบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดสตูลกันค่ะ ไปกันที่ตลาดชายเขาหรือหลาดชายเขาแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลค่ะ ก่อนถึงปั๊มปตททุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปค่ะ ก็จะพบกับบรรยากาศของตลาดชายเขานะคะ ก่อนอื่นเราไปชมกันที่ทุ่งหญ้าทุ่งนุ้ย จุดนี้นะคะจะมีทุ่งหญ้าที่เขียวขจีในพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าทำให้บรรยากาศฟินสุดๆ มีจุดให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเช็คอินกัน จะเห็นนะคะว่ามีนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ทุ่งหญ้าทุ่งนุ้ยแห่งนี้จะมากันแบบเป็นครอบครัว คู่รักและก็กลุ่มเพื่อนๆนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะ ยังมีบริการขี่ม้านะคะ เดินรอบๆทุ่งหญ้าด้วยนะคะ คิดค่าบริการแค่คนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวในช่วงเย็นแดดร่มลมตกนะคะ บรรยากาศจะดีสุดๆเลยค่ะ สบายสบายนะคะ มีลมพัดตลอดเวลาและไม่ร้อนด้วยค่ะ ได้ถ่ายรูปกันแบบจุใจกันไปเลยนะคะ เมื่อชมทุ่งหญ้าและถ่ายรูปเสร็จแล้ว ทุกคนต้องหิวกันแน่นอนใช่ไหมล่ะคะ ที่นี่ค่ะ มีร้านขายอาหารด้วย ซึ่งที่หลาดชายเขานั้นจะขายอาหารที่ไม่ซ้ำกัน มีทั้งเครื่องดื่มส้มตำลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวโรตี และขนมดอกโดนค่ะ ที่ทำกันแบบร้อนๆ ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วเลย หลาดชายเขายังมีจุดให้นั่งรับประทานอาหารกันด้วยนะคะ มีหลายจุดเลยค่ะ มีทั้งแบบนั่งพื้นแบบโต๊ะญี่ปุ่น นั่งในซุ้มก็มีนะคะ สำหรับหลาดชายเขาแห่งนี้ทางคณะกรรมการที่ประกอบไปด้วยชาวบ้านผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนนะคะ ได้ร่วมกันจัดตั้งตลาดแห่งนี้กันขึ้นมาเพื่อให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้านในพื้นที่ และเป็นสถานที่จำหน่ายอาหาร เป็นรายได้ให้แก่ชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ รวมทั้งเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวด้วยนะคะ เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับหลาดชายเขาแห่งนี้นะคะ เห็นบรรยากาศแล้วอยากไปสัมผัสกันใช่ไหมล่ะคะ ไปกันได้เลยนะคะ ตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปเลยค่ะ แต่ถ้าอยากไปแบบไม่ร้อนนะคะ แนะนำให้ไปในช่วงเย็นค่ะ บรรยากาศจะดีมากเลยนะคะ มีลมพัดอยู่ตลอดเวลาค่ะ